สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็เราจะมา Unbox แล้วก็เปิดบอกเล่าประสบการณ์เกือบเกือบ10 ปีกับแบรนด์ Nespresso ให้ชมกันนะคะ และหลังจากนั้นนะคะจะตามมาด้วยซีรีส์ของการ Unbox ของที่อยู่ข้างหลังทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวช้อปปิ้งไลฟ์สไตล์แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Knot Trips in My Memory นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดนี่ค่ะ กองนี้ให้ดูกันนะคะ Unbox ค่ะ สิ่งเหล่านี้ได้มาประมาณตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 11 นะคะ ก็คือ Sale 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 และ Sales นะคะ จาก 11 เดือน 11 มาจนถึงBlack Friday นะคะ และเรากำลังจะเข้าไปที่ 12 12 อีกนะคะ แต่อันนี้ขอมา Unbox ให้ดูกันก่อนนะคะ จริงๆ ถามว่าสะสมหรอเปล่านะคะ ไม่ได้สะสมนะคะ ไม่ได้ตั้งใจอัดอั้นใดๆทั้งสิ้น แต่เมื่อช็อปมาแล้วแต่ยังไม่มีเวลา ถ่ายคลิปให้นะคะ เนื่องจากหนีไปเที่ยวมานะคะ ใครยังไม่ได้ตามไปดู อย่าลืมไปดูกันนะคะ กับแอลเจียงใหม่ภาค 2 นะคะ เป็นทริปที่กลับไปซ่อมนะคะ มีลงไปให้แล้ว 1 คลิปนะคะ แต่เดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราไปทำอะไรกันมาบ้างนะคะ ที่เชียงใหม่ แต่วันนี้จะขอ unbox ให้ดูกันก่อนนะคะ ว่าทั้งหมดเนี่ยค่ะ มีอะไรกันบ้างนะคะ อาจจะแบ่งเป็นทำเป็นซีรีส์ Brand Experience บ้างนะคะ แต่วันนี้ค่ะหลักๆเลยก็จะมี กล่องนี้ข้างๆตัวก่อนนะคะ ก็จะมี Nespresso นะคะ มี Burberry เนาะมี Mulberry มี Sisley มี Paul Smith นะคะ แล้วก็มี Suzy Red แล้วก็ Superdry ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเซลล์ใช่ไหมคะ เราก็จะเป็นเหยื่อของการตลาดเสมอเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรามีอะไร มาเปิดให้ดูกันบ้างค่ะ เริ่มจากขอแนะนำเด็กๆที่นั่งอยู่ข้างๆก่อนนะคะ นี่เห็นกันไหมเอ่ย น้องตัวนี้ชื่อแขกรับเชิญของเรานะคะ Meridian นะคะ ได้มาจากใครได้ชมคลิปกันอย่าลืมไปดูนะคะ คลิปแอลเชียงใหม่ภาคแรกเราได้ตัวนี้กลับมานะคะ น้องชื่อ Le Meridians นะคะ ไปดูกันได้เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ดูนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้มาจากทริปแอลเชียงใหม่อันที่ภาค2นะคะ ก็คือน้องชื่อคอนเนอร์นะคะ อยากรู้ว่าทำไมถึงชื่อคอนเนอร์ไปดูกันได้ในคลิปค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ แขกรับเชิญของเราตัวนี้ชื่อว่า เจเจค่ะ เขาเคยเข้ามาเป็นแขกรับเชิญให้เรามาแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่วันนี้มาอยู่กับเรา 3 ตัวเลยนะคะ นั่งเป็นเพื่อนกันค่ะ โอเค มาเรามาเริ่มกันที่ Nespresso นะคะ ก็จะเป็นการ Unbox ให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวจะ unbox เร็วๆก่อนดีกว่าเนาะ ก็คือ Knot สั่ง Nespresso มาจากแอปพลิเคชันในมือถือนะคะ ตอนที่เขามีมาส่งก็คือให้มาส่งที่คอนโดเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีรายการส่งมาให้นะคะ แล้วก็แพ็คมาให้ค่ะ ก็จะมีกล่องมา ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์เนี่ยค่ะ Nespresso มานะคะ ก็มีชีตมาเรียบร้อย จะดูซิว่าจะแกะยังไง ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ต้องบอกก่อน โอเค ข้างในก็มาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ชมกัน ก็คือมีเป็นแคปซูลเนาะ ไม่ได้สั่งเป็นเครื่องมานะคะ เพราะว่าเครื่องมีอยู่แล้วนะคะ มีหลายรุ่นเลยแหละ เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะว่าทำไมถึงใช้ Nespresso นะคะ นี่คือรสชาติที่ สั่งมานะคะ อย่างละประมาณ 1-2 กล่องนะคะ เป็นคนชอบหลายอันเหมือนกัน แต่รสอันนี้ค่ะที่สั่งมาเนี่ย อันนี้เป็นตัว season เขาเรียกว่าเป็น Festive Season เป็น Limited Edition นะคะ ตัวนี้เป็น Festive ก็คือ เป็น variation เนาะ มี 3 รสเป็นรสใหม่เลยที่เพิ่งออกมานะคะ 3 รสนี้ค่ะ ก็จะชื่อว่า Amaretti Flavor นะคะ แล้วก็ Torta di อ่านไม่ออกเนี่ย Noxico นะคะ Noxiole Flavor เนาะ แล้วก็ Il Cafe ก็เป็นรสชาติของอิตาลีทั้งหมดนะคะ 3 อันพิเศษเป็นรสเป็น variation ที่ผสมหรือ blend ขึ้นมาสำหรับซีซั่นนี้สำหรับ Festive Season สำหรับการเฉลิมฉลองใน คริสต์มาสปีนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ซื้อมาเป็นของขวัญนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ ไม่รู้แหละ ใครได้รับแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ แล้วก็มีสิ่งที่เขาให้มาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ คือแก้วที่ชื่อว่า View นะคะ ปกติแก้วใบนี้เป็นแก้วสำหรับ mix นะคะ ปกติแก้วใบนี้หลายเป็นพันเป็นราคาเป็นพันนะคะ แต่คือสำหรับ Festive Season เนาะ Black Friday เขาโปรโมชั่นมาก็คือแถมแก้วนี้มาให้ด้วยนะคะ 1 ใบ สั่ง 1 ครั้งได้ของแค่ 1 ใบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้หลายใบแล้วก็ separate order อะไรประมาณนั้นนะคะทำได้เนาะแล้วก็ที่สำคัญค่ะสำหรับการที่เราสั่ง Nespresso นะคะ ก็จะมาพร้อม ถ้าเราสามารถเลือกแล้วก็บอกเขาว่าเราขอถุง recycle ด้วยนะคะ เพราะว่าเราสามารถเอาแคปซูลนะคะ ใส่กลับเข้าไปในนี้ค่ะหลังที่เราทานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ส่งกลับไปหรือว่านำกลับไปที่บูติกก็ได้นะคะ ก็คือ shop ของเขานั่นเองค่ะ แล้วเขาก็จะไปรีไซเคิลนะคะ คือเราจะได้มันไม่ต้องทิ้งขยะนั่นเอง เพราะแคปซูลของเขาจะเป็นแคปซูลอลูมิเนียมเนาะ มันสามารถรีไซเคิลแล้วเอากลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ตัวผงกาแฟเองก็ตาม ก็สามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้ เพราะนั่นคือคอนเซปต์ของ Nespresso เนาะ แบรนด์นี้มี positioning ยังไงบ้างใช่ไหมคะ แบรนด์นี้ค่ะ Nespresso ก็คือไม่ใช่ของ Nestle นะคะ อย่าสับสน Nespresso เป็นแบรนด์ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะ เพื่อมันมาจากปัญหาของการที่ว่าเวลาเราซื้อกาแฟคั่วบดอะค่ะ แต่ละคนการเอาไปชงเนี่ยมันจะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแต่ละช็อตแต่ละบาริสต้าชงออกมาก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราชงกินเองที่บ้านมันเป็นปัญหาใช่ไหมคะ นั่นคือ pain point ที่เจ้าของ Nespresso เนี่ยเขาคิดขึ้นว่าเขาต้องการแก้ เพราะฉะนั้นเขาก็สร้าง machine ขึ้นมาหนึ่งเครื่อง ชื่อว่า Nespresso ที่ต้องใช้กับแคปซูลของเขาเท่านั้นนะคะ เพื่อให้บอกว่าทุกๆรสชาติแก้วทุกๆแก้วของการดื่มกาแฟเนี่ยมีรสชาติที่คงที่นะคะ ก็คือเราสามารถเลือกได้เนาะเขาก็จะมีความเข้มของเป็น intensity ค่ะของกาแฟเนี่ยตั้งแต่0ถึง10นะคะ เราสามารถไปชิมได้ที่ร้านนะคะ ที่ร้านเขาเนี่ยเดินเข้าไปแล้วขอชิมได้เลยนะคะ อยากลองรสประมาณไหน สามารถขอได้เขาไม่ได้คิดเงินนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่าเขาอยากให้เรา test เพื่อที่จะถ้าเราชอบเราก็สามารถซื้อเครื่องได้นะคะ ซื้อแก้วกาแฟก็ได้นะคะ แล้วก็ซื้อแคปซูลได้เนาะ แคปซูลในประเทศไทยเนี่ยค่ะ ราคาถูกที่สุดอยู่ที่ประมาณแคปซูลละ 20 บาท แพงที่สุดอยู่ที่ประมาณ 30 บาทนะคะ ต่อแคปซูลนะคะ 1 กล่องเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยค่ะจะมี 10 แคปซูลเนาะ น้องทานก็ประมาณวันละ 1 แก้วหรือ 2 แก้ว ถ้าเราเทียบกับการที่เราเดินออกไปแล้วไปซื้อกาแฟที่ Starbucks หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังถือว่าถูกกว่านะคะ แต่บังเอิญที่บ้านน็อตไม่มี Starbucks ให้ทานด้วย ก็จริงๆต้องบอกว่าถูกกว่าไปกิน Amazon ด้วยซ้ำไปสำหรับ1ช็อต1แก้วเนี่ยกาแฟประมาณ 20 บาท 26 บาท ค่าไฟอีกนิดหน่อยก็ไม่เกิน 30 บาทนะคะ เป็นกาแฟดำร้อน 1 แก้วที่รสชาติถือว่าคงที่แน่นอนเราได้กินอย่างที่เราอยากได้ค่ะ รสชาติที่โดยปกติเนาะทานนะคะ แนะนำถ้าใครชอบกลิ่นโกโก้กลิ่นทรัฟเฟิลนิดนึง cocoa truffle ตัวเนี้ยหอมนะคะ แล้วก็ตัวน็อตชอบปกติน็อตจะกินสีนี้ เราจะทานกาแฟเป็น Lungo นะคะ Lungo ต่างจากเอสเปรสโซ่ช็อตอย่างไรนะคะเอสเปรสโซ่ถ้าใครเคยได้ยินก็คือเอสเปรสโซ่ช็อตเนี่ยมันจะเป็นช็อต3ออนนะคะช็อตเล็กๆ สั้นๆเนาะถ้า Lungo เนี่ยเขาจะเพิ่มน้ำเข้าไปอีกนิดนึงก็คือเป็น long shot เนาะบางคนถ้าอเมริกันก็จะเรียก long shot แต่ถ้าเป็นอิตาลีเนี่ยเขาจะเรียกว่า Lungo ก็คือเป็นกาแฟที่ดึงใส่น้ำเยอะขึ้นไปอีกหน่อยอะค่ะ เพราะฉะนั้นตัวแคปซูลที่สำหรับการชง Lungo เนี่ยเขาก็จะมีปริมาณกาแฟหรือมีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะมีกาแฟที่แคปซูลสำหรับการชง Lungo โดยเฉพาะนะคะ ก็สำหรับคนที่ชอบทาน Lungo ก็แนะนำค่ะ ว่าตัวเนี้ยสีฟ้านะคะ แล้วก็อีกอันที่ดีก็คือสีเขียว แต่วันนี้เราไม่ได้มีสีเขียวมานะ เพราะสีเขียวที่บ้านยังไม่หมดค่ะ ตัวนี้เป็น intensity ระดับ 4 นะคะ Vivalto Lungo นะคะ ใช่ไหมใช่ ก็คือเนี่ยค่ะที่กล่องนะเขาจะมีเขียนไว้เลยว่า intensity อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เป็นระดับ 4 นะคะ ความหอมมีคาเฟอีนค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ ความเข้มของกาแฟยิ่งเข้มคาเฟอีนยิ่งน้อยนะคะ ต้องระวังตรงนี้นิดนึง เรากินได้กลิ่นที่แบบเข้มๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีคาเฟอีนเยอะนะคะ คั่วอ่อนคือกาแฟที่มีคาเฟอีนเยอะที่สุดนะคะ เนาะแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งที่แนะนำสำหรับคนที่ชอบ แบบว่ากลิ่นหอมนะคะ ก็คือเป็น inspirational ของเวเนเซียนะคะ ก็คือเป็นกาแฟ origin จากอิตาลีนะคะ ตัวนี้จะมี intensity อยู่ระดับ 8 เลยนะคะ ชงเป็นเอสเปรสโซ่แล้วก็เอาไปเป็นพวกลาเต้หรือคาปูชิโน่คือดี แล้วก็ตัวนี้ก็หอมอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่เบอร์ 4 เหมือนกันนะ Cozy ก็คืออันนี้ค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเรากินแล้วเราจะปวดหัวหรือเปล่า กลิ่นแบบไหนโอเคสำหรับเราเนี่ยค่ะ ไปลองทานได้ที่ร้านนะคะ สำหรับ Nespresso ตัวเนี้ย เขาขายให้ใครนะคะ ถ้าเราพูดถึง Brand Experience ของ Nespresso Shop เนี่ยต้องบอกว่า โดยปกติแล้วสมัยก่อนเนี่ย Nespresso เนี่ยเขาไม่ได้มาขายในประเทศไทยนะคะน็อตน่ะซื้อเครื่องแรกเลยอะ น้องเอามาให้จากอังกฤษ แล้วก็ แคปซูลก็ต้องบินไปซื้อต่างประเทศนะคะ เพราะว่าในประเทศไทยนะวันนั้นนะยังไม่มีเลย ก็เรียกว่ากินเขามานานเหมือนกันนะ หลายปีมากๆแล้วอะค่ะ ก็แคปซูลที่ต่างประเทศราคา ถ้าไปทางฝั่งยุโรปเนี่ยค่อนข้างถูกกว่าในเมืองไทยประมาณหนึ่งนะคะ แต่วันนี้ราคาถามว่าต่างกันไหมเราเนื่องจากเราบินไปต่างประเทศไม่ได้มันก็ลำบากมันซื้อในเมืองไทยก็ไม่ได้แบบ ลำบากขนาดนั้นเนาะก็ซื้อไปแล้วกันเนาะจะได้มีกินค่ะ เพราะเรามีเครื่องแล้วนะคะ สำหรับคนที่ซื้อ Nespresso คือคนที่ชอบกาแฟที่อยากได้กาแฟที่มีคุณภาพจริงๆ กินกาแฟสดๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเนาะก็คือจะเป็น convenience แล้วก็มี luxury ขึ้นนิดหนึ่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเครื่อง Nespresso ดีไซน์ไว้สำหรับเป็นเครื่องตกแต่งบ้านค่ะ นั่นคือ positioning ของ Nespresso นะคะ อุปกรณ์ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในครัวอย่างเดียว คุณสามารถเอาไว้ที่ห้องรับแขก หรือเป็นสมมติว่าเราเป็นร้านทำฟันเนาะมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเจ้าของคลินิกหมอฟัน ก็ ซื้อเครื่อง Nespresso เนี่ยค่ะ คือเขาก็คือให้บริการสำหรับให้บริการลูกค้า เอาไว้สำหรับบริการลูกค้าได้นะคะ ก็จะทำให้ image ของโรงแรมหรือสถานที่นั้นๆ ดีขึ้นนะคะ ก็คือสูงขึ้นนิดนึงเป็นพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนึง อะไรประมาณนี้มันหลาย ๆ โรงแรมค่ะที่มีเครื่องชงกาแฟให้ลูกค้าอยู่ในห้องพัก ส่วนใหญ่จะเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวขึ้นไปทั้งนั้น นะคะ ที่จะมี Nespresso มันก็จะเป็น หรือเป็น boutique hotel ก็ได้นะคะ แต่ถ้าในอิตาลีเนี่ย ตอนที่ไปเที่ยวอิตาลีนะคะ เกือบทุกโรงแรมที่เป็นแบบเป็นโฮสเทลเป็น boutique hotel หรือเป็นโรงแรม 3 ดาวอะไรเงี้ยก็จะมีพวกนี้หมดนะคะ ก็คือเป็น machine ที่ให้ลูกค้าสามารถชงเองได้เลยนะคะ สำหรับบริการนะคะ shop ที่จริงๆต้องบอกว่าการไป shop ที่เราเคยไปที่ไหนมาบ้างเนาะ ฝรั่งเศส อิตาลีเคยไปแน่นอน อังกฤษ ญี่ปุ่น เคยไปที่ ดูไบเนาะเมื่อปีที่แล้วก่อนปิด แล้วก็เข้าช็อปที่กรุงเทพนะคะ ที่กรุงเทพช็อปแรกที่เราจะน่าจะรู้จักกันก็คืออยู่ที่พารากอน ตอนนี้ก็คือมีหลาย ๆ ที่มาก ๆ นะคะ ใกล้น็อตที่สุดก็คือที่ Embassy ความรู้สึกในการเข้าแต่ละที่ รู้สึกว่าบางครั้งรู้สึกเข้าถึงยาก เข้าถึงพนักงานยาก บางสถานที่บางอย่างเช่นที่โรมหรือที่ฟลอเรนซ์เนี่ยเข้าง่ายมากคือเดินเข้าไปนี่เขา welcome มากๆนะคะ แต่อย่างที่ดูไบหรือที่กรุงเทพเองเนี่ยรู้สึกว่าถ้าแต่งตัวขาสั้นเสื้อยืดเข้าไปเนี่ยพนักงานจะไม่ต้อนรับ นะอาจจะเป็นเพราะเขามองว่าเราไม่ใช่ target เขาหรืออะไรก็ตามเนาะ เนยเคยไปเข้าช็อปจริงจังเนี่ย2ครั้งที่พารากอน1ครั้งที่ Embassy 1ครั้งนะคะในประเทศไทย ถามจริงๆต่อว่าประทับใจไหมก็ของจำเป็นต้องซื้อเนาะแต่หลังจากที่ Nespresso เปิดให้มีแอปพลิเคชันสั่งได้ในประเทศไทย แทบจะไม่เคยเดินเฉียดร้านเลยค่ะ เอาพูดกันตรงๆเนาะ ว่าถามว่าเข้าไปรู้สึกไม่ comfortable ที่จะเข้าค่ะ รู้สึกว่าเราไม่ได้รับการบริการที่ดีเท่าที่ควรจะเป็น นะคะ ก็ฝากไว้แล้วกันถ้าบังเอิญผู้บริหาร Nespresso ประเทศไทยมาได้ยินก็ฝากปรับปรุงการบริการสักนิดนึงนะคะ จะได้ ลูกค้าจะได้อยากเข้าร้านของดีของมีคุณภาพราคาไม่ได้สูงมากนักจนเกินไป เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ แต่ การบริการมัน push คน off เยอะพอสมควร เนาะ อ่ะอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ยังไงก็ถ้าคนอื่นหรือคน ทุกท่านไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะ แต่ก็ขออย่าดราม่าแล้วกันเนาะ เราไปต่อกันนะคะ เป็นคลิปต่อไปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะ Unbox ต่อนะคะ และอย่าลืมตามไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ